อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้รับรู้การหายใจเข้าออกของเรา สร้างความรู้ตัวให้มีให้เกิดขึ้นแล้วก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่อง ทำจิตของเราให้สงบตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราสำรวจตัวเราแล้วเรื่อยๆอย่างนั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ วางกายให้สบายวางใจให้สบายหยุดดับความกังวลดับความฟุ้งซ่านต่างๆเอาไว้ซึ่งเราดับไม่ได้ถึงเราหยุดไม่ได้ ก็ให้ นิ่งสักพักสักระยะหนึ่งเสียก่อน พยายาม อดคิดอดคิด แล้วก็ สร้างความรู้รับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆนะ สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆสักสองสามเที่ยว ความคิดต่างๆก็จะหายไปความสบายของกายก็ จะบังเกิดขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกก็จะเด่นชัดนั่นแหละให้เราพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพยายามฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน ถ้าเราสร้างความรู้ตัวได้ต่อเนื่องเราก็จะรู้กายของเรา เราก็รู้จิตรู้ความปกติ รู้การก่อตัวของจิตรู้การก่อตัวของขันธ์ห้าอันนั้นเอาไว้ ในเมื่อกำลังความรู้ตัวของเรามีความต่อเนื่องเราก็จะรู้เราก็จะเห็น เพราะว่าทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญอยากจะได้บุญอยากจะทำบุญ จิตเป็นบุญ แต่ละวันตื่นขึ้นมาอยากจะมาวัดอยากจะมาทำบุญที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง อยากจะไปปฏิบัติธรรมที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง ความอยากนั่นแหละ พาเราเข้ามาในกองกุศล ให้เราพยายามมาตั้งสติหรือว่ามาสร้างความรู้สึกเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปดับเข้าไปควบคุมจิต เข้าไปสังเกตจนกว่าจิตของเราจะคลายออกจากความคิดซึ่งเป็นนามธรรมด้วยกัน เราก็จะเห็นการเกิดการดับของ ขันธ์ห้าก็เรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารเรื่องอะไรบ้าง เราก็จะรู้เห็นลักษณะของจิตที่โล่งที่โปร่ง กายเบาจิตเบาจิตโล่งจิตโปร่ง เราก็จะเข้าใจในเรื่องอัตตาเข้าใจในเรื่องอนัตตา เห็นสภาวธรรมมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง จิตก็ชัดเจนทั้งความคิดก็ชัดเจนทั้งโลกธรรมก็ชัดเจน แต่เรายังเข้าไม่ถึงตรงนี้ยังไม่เห็นตรงนี้ เรามองเห็นอยู่ในเฉพาะภาพรวมมองเห็นด้วยปัญญาของโลกี ถึงแยกตัวจิตคลายตัวจิตออกรับรู้อยู่ในกายของเราไม่ได้ เพราะว่าจิตของเรานี้ทั้งคิดด้วยทั้งชอบส่งออกไปข้างนอกด้วยทั้งเที่ยวด้วย เพราะวิบากกรรมมันยังไม่คลาย สมมติก็ยังไม่ราบรื่นอันโน้นบ้างอันนี้บ้างภาระหน้าที่ สภาพสมมติก็ยังไม่สมบูรณ์ยังอัตคัดยังลำบากอยู่ ก็ต้องทำหน้าที่แก้ไขสมมติให้ดี บางคนบางท่านก็สมมติก็บริบูรณ์ไม่ได้ลำบาก บางคนบางท่านก็ลุ่มลุ่มดอนดอนก็แก้ไขกันไป ถึงวาระถึงเวลาก็คงจะเต็ม เต็มในที่นี้หมายถึงไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากไม่ถึงกับมากมาย ทางสมมติไม่ได้ลำบากดิ้นรนปากท้องก็ยังหิวโหยอยู่ ครอบครัวก็ยังลำบากอยู่ลูกคนนั้นก็ยังลำบากคนนี้ก็ยังลำบากภาระอันนั้นก็ยังติดค้างติด นั่นอยู่การประพฤติปฏิบัติจิตมันก็ไปได้ช้ามันก็ไปได้ช้าเพราะว่าอะไรเพราะภาระสมมุติมันฉุดมันลังเอาไว้เราต้องแก้ไขนั่นแหละวิบากกรรมสมมุติ ลึกลงมาในกายของเราอีก ก็วิบากกรรมขันธมารขันหรือว่าความคิด ขันธมารเขาเกิดขึ้นจิตของเราเข้าไปหลงเข้าไปร่วม ทำให้เกิดอัตตาตัวตนแล้วก็ตัวจิตอีกก็ยังมาเกิดทิฏฐิเกิดความคิดเห็นผิด เกิด มานะ เป็นธาตุของกิเลสอีกหลายชั้นจริงๆหลายชั้นหลาย หลายชั้นหลายขั้นหลายตอนจริงๆพระพุทธองค์ถึงบอกให้เจริญพรหมวิหารแล้วก็สร้างอานิสงส์บารมี สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นเรามีความเสียสละหรือไม่เรามีความขยันหมั่นเพียร เรามีสัจจะกับตัวเราเองมีความจริงใจต่อตัวเราต่อคนอื่นมีความเสียสละละกิเลสละความโลภละความโกรธ มีการเจริญสติเข้าไปสังเกตเข้าไปคลายความหลงเข้าไปแยกรูปแยกนาม กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรนิวรณ์ธรรมต่างๆเป็นอย่างไร เราจะเอาแต่ทำแต่ ไม่ชำระสสางกิเลสมันก็ยากที่จิตจะคลาย เข้าไปสู่ธรรมชาติ มันก็ได้เพียงแค่อดแค่ข่มแค่ระงับ ก็เปรียบเสมือนกับขันที่คว่ำเอาไว้เท่านั้นเอง เราต้องมาเจริญสติเข้าไปสังเกตจนจิตคลายออกจากความคิดแยกรูปแยกนาม ตามทำความเข้าใจจิตเกิดความเบื่อหน่ายจริงๆเห็นแล้วว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรจริงๆมันก็ยากนะมันก็ยากนะ ถ้าจิตของเรามันยัง ทั้งเกิดอยู่ทั้งวิ่งอยู่ไม่ชำระสสางกิเลสออกให้มันหมดจดพระพุทธองค์ท่านบอก เอาไว้ว่าต้องละความอยากออกให้หมดจากจิตของเราจริงๆความอยากแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องเอาตัวใหญ่เลยเอาตัวการเกิดของจิตการก่อตัวของจิต แม้แต่อยากไปอยากมาอยากมีอยากเป็นไม่อยากไปไม่อยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นท่านก็ยังไม่ให้เกิดเลยแม้แต่การเกิดแม้แต่การคิดเพียงแค่ก่อตัวท่านก็ยังให้ดับ แต่เวลาในจิตของเราไม่รู้กี่นาทีมันวิ่งไปไม่รู้สักกี่เรื่องบางทีความคิดพูดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราไม่รู้สักกี่เที่ยว สารพัดเรื่องก็จะ เพียงแค่สร้างความรู้ตัวพวกเราก็ยังสร้างกันไม่ได้ต่อเนื่อง สร้างความรู้ตัวนะเพียงแค่สร้างเจริญสติให้ต่อเนื่องยืนเดินนั่งนอนนะ ยังทำกันไม่ต่อเนื่องเลย บางครั้งบางทีจิตของเราก็สงบอยู่จิตของเราก็อยู่ในกองบุญอยากจะทำบุญอยู่นะ เราต้องมาจำแนกแจกแจงให้รู้เห็นตามความเป็นจริง อันนี้หลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟังเพราะว่าหลวงพ่อก็เห็นมาอย่างนี้ทำมาอย่างนี้ เนี่ยแต่ความอยากอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงอยากในอาหาร รู้รู้จักพิจารณา รู้จักอันนี้เรื่องของกายเรื่องของจิตสมมุติวิมุตติเขาอยู่รวมกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราต้องสำรวจหมดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ในกายนอกกาย ก็ต้องพยายามทำกันเอานะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้ง พยายามสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้น มีโอกาสดีแล้วแหละที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มีโอกาสได้สร้างสะสมบุญ พยายามสร้างเอาถ้าเราไม่สร้างก็ไม่รู้ใครจะสร้างให้แต่การเจริญสติการเจริญสมาธิ เราทำได้ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายต่อไปข้างหน้าก็ทำการทำงานเอางานเป็นการปฏิบัติทำงานไปด้วยจิตรับรู้ไปด้วยมีความขยันหมั่นเพียร รู้จักสร้าง สมมุติของเราให้อยู่ดีมีความสุขรู้จักช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นมันก็ล้นออกไปข้างนอก ไม่ใช่ว่าอันนู้นก็ทำไม่เป็นอันนี้ก็ทำไม่เป็นไปอยู่ที่ไหนก็เลยลำบากความรับผิดชอบก็ไม่มีความเสียสละก็ไม่มีความเสียสละความรับผิดชอบให้กับตัวเองก็ไม่มี มันก็เป็นหนักคนอื่นหนักสถานที่ เราต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่สูงมีความเสียสละที่สูง เป็นที่พึ่งของตนเองแล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่น ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบต่างคนต่างมองโลกในทางที่ดี คิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมอยู่น้อยคนก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขถ้าเราเข้าใจบุคคลที่มีสติมีปัญญา ไม่จำเป็นต้องได้ไป ดิ้นรนอะไรมากมายเพียงแค่ดิ้นรนในการเจริญสติเข้าไปดับเข้าไปละกิเลสเข้าไปคลายความหลงอยู่ในกายของตัวเอง ให้มันหมดจด งานข้างนอกก็ทำไปเพื่อยังประโยชน์สมมุติให้เกิดประโยชน์เราก็พลอยได้รับประโยชน์นั้นด้วย คนอื่นก็พลอยได้รับประโยชน์นั้นด้วยนี่แหละเขาเรียกว่าการสร้างอานิสงส์สร้างบุญให้มีให้เกิดขึ้นไม่เห็นแก่ตัวชำระความเห็นแก่ตัวออกไปให้หมดมีความรับผิดชอบไม่สูง จากน้อยๆไปหามากๆเพียงแค่ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ห้องส้วมห้องน้ำโรงครัวต่างๆเราก็พยายามทำให้เป็นระเบียบ คนเราทุกวันนี้ชอบ ชอบความสะอาดแต่รักสกปรกทิ้งมันเกิด เราต้องพยายาม ช่วยกัน ดูแลทำความสะอาดสิ่งไหนที่จะ ดูแล้ว สบายตาสบายใจเพียงแค่สบายตาสบายใจบุญก็เกิดขึ้นแล้วแหละ ตาสบายกายสบายกายสัปปายะ สถานที่สัปปายะบุคคลรอบข้างสัปปายะมันก็ดี มีโอกาสก็ขอเชิญญาติโยมทุกคนมามาฝึกหัดมาปฏิบัติมาร่วมกันสร้างอานิสงส์ฝากเอาไว้ให้กับสมมุติ ไว้กับสมมุติมาทันก็ทันไม่ทันหลวงพ่อทำเสร็จก่อนทุกอย่าง หลวงพ่อไม่ได้ไปกังวลเรื่องเงินเรื่องทองเท่าไหร่ เทวดามาช่วยอยู่ตลอด มาช่วยอยู่ส่งมาช่วยอยู่ตลอด ทำมากทำน้อยก็เป็นของเราขอเชิญมาทำ มาสร้างบุญสร้างอานิสงส์กันทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราอย่าคิดว่าไม่ทำว่าคนอื่นคนโน้นคนนี้ก็ทำแล้ว ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราต้องทำร่วมกันฝากฝังเอาไว้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไว้เป็นสมบัติของทุกคนหลวงพ่อก็เป็นแค่เพียงสะพานเป็นทางผ่านพระธรรม เดี๋ยวนี้ก็พาสร้างองค์ พระพุทธรูปปางดีลาสูงสิบเก้าเมตรอยู่ที่ฝั่งตะวันออกกำลังจะลงฐานอยู่ กำลังปรับที่สถานที่ลงฐานสร้างหลายอย่างอยู่ ทั้ง วิหารรองรับพระผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งทางด้านโรงครัวก็สร้างองค์ปางประสูติ ปางประสูติ แล้วก็จะได้จัดทำลานจอดรถต่อไปในวันข้างหน้าองค์ข้างหลังหลวงปู่ใหญ่ ก็จะได้ทำวิหารครอบปางพระปรินิพพานเสียก่อนก่อนที่จะได้ทำองค์พระค่อยทำไปทีละเล็กงานตรงไหนเดินได้ก็เดินงานตรงไหนเดินไม่ได้ก็ค่อย แก้ไขปรับปรุงกันไปถึงเวลาเวลาก็จะครบวงจรบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีโอกาสก็ขอเชิญมาร่วมกันมา บอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องมาร่วมกันแต่ก่อนหลวงพ่อไม่ค่อยจะได้บอกเรื่องบุญ เพราะว่า สร้างสะสมของตัวเองให้เต็มเสียก่อนหลบหลีก พอมาเข้าใจพอมา มองเห็นอานิสงส์ของเรามันพออยู่พออาศัยได้แล้วก็ถึงได้บอกกล่าวพี่บอกกล่าวน้องบอกกล่าวญาติทั้งหลายให้มาร่วมบุญมาสร้างอานิสงส์กัน เพื่อที่จะเป็นเสบียงในเป็นเครื่องเดินทางในวันข้างหน้า ทำมากทำน้อยก็เป็นของเราบางคนบางท่านก็น้อมกายเข้ามาทำมาช่วยกันงานภายในงานชำระสสางกิเลสเราก็ทำเดินปัญญาเราก็ทำหมดให้ครบวงจรศีลสมาธิปัญญาทำความเข้าใจการชำระสสางกิเลสการฝึกหัดปฏิบัติก็คือรู้จักทำหน้าที่รู้จักหน้าที่รู้จักสมมุติรู้จักวิมุตติ ไม่ใช่ว่าไปผลักไสสมมุติเราอยู่กับสมมุติโน่นแหละกายแตกดับนั่นแหละถึงจะได้วางสมมุติจริงๆเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันนะพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอาหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง